เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมเต้เต้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลดุริยางคศิลป์ในเช้าวันจันทร์ว่าผมเรียนอะไรบ้างและผมทำอะไรบ้างอ่าเอาจริงๆนะ บอกเลยว่าวันนี้คอนเทนต์เต็มไปหมดเลยอ่ะ และก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันด้วย
ไอ้โชว์พลตนวะ
มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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  พัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 
เอ้าทุกคนมาทำอะไรในห้องน้ำอ่ะผมกำลังจะแปรงฟันเลย คือตอนนี้มันเช้าแล้วผมต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันโอเคโอเคขอแปรงฟันสักครู่ วันนี้ผมมีเรียนเก้าโมงเช้าใช่ไหมแต่ผมต้องไปส่งน้องก่อนแปดโมงแล้วก็ต้องไปส่งน้องคนกลางกลับเข้าหอด้วยและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมจะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษหน้าที่พี่ที่ดีอะนะ อ๋อใช่ความจริงผมย้อมผมสีเทานะแต่ตอนนี้มันเริ่มเฟดเป็นเหลืองแล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจกับรถที่ผมจะนั่งไปวันนี้นะครับเพราะว่าพ่อแม่ผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัดพ่อผมเลยให้ลูกน้องมารับผมไปที่โรงเรียนนั่นเองโอเคตอนนี้ผมก็ได้ออกจากบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นผมจะพามาดูบรรยากาศบนรถกันดีกว่าและนั่นก็คือน้องสาวของผมนะครับชื่ออะไรครับ
ไปปี้ค่ะ
แล้วผมก็มีมือกีตาร์สุดโหดนี่พี่ชาย
นี่ครับตาต้าครับ
แล้วก็ติวเตอร์ที่อยู่ตรงนู้นโอ้โหมืดมากจังหวะนี้แล้วก็ไตเติ้ลนะครับ
ไตเติ้ลค่ะ
โอ้โหเสียงแบบ <laughs> ยังไม่ตื่นเลยโอเคครบแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวพวกเรารีบไปกันดีกว่าไป ตอนนี้น้องๆผมก็ได้ถึงโรงเรียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะงั้นก็ถึงตาผมไปหาอะไรกินบ้างล่ะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะเดี๋ยวสมองไม่แล่นขึ้นมาทำไงตอนนี้ที่คิดไว้เพื่อนๆของผมน่าจะยังไม่ถึงโรงเรียนแหละเพราะว่านี่ยังเช้าตรู่อยู่เลยอ่ะ โอเคผมขอกลับคำผมหันหลังปั๊บผมเจอเพื่อนเลย นี่ทุกคนผมเจอตากัวร่อนระหว่างทางด้วย
สวัสดีครับผมโคลอนครับ
ไม่ได้คิดว่าตาจะเดินเร็วขนาดนี้นะ
ผมสปรินต์ครับเนื่องจากว่าผมยังไม่กินข้าวเช้าแล้วผมเรียนแปดโมง
โอตัวขาวโอโมพัสเลย หลังจากที่ผมได้เดินสำรวจร้านอาหารที่เปิดบ้างปิดบ้างตอนนี้มติก็เป็นเอกฉันท์แล้ว ผมจะกินข้าวมันไก่ เอาข้าวมันไก่พิเศษฮะ เรียกได้ว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนเพราะว่าการันตีโดยช่องชิคกาดูอ่ะก็พี่ชายผมเองอะนะ ตอนนี้ข้าวเช้าผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือข้าวมันไก่หนึ่งจานแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ลาเต้เผื่อเอาไว้กินกันหลับอะนะอ๋อใช่ตอนนี้เพื่อนผมมาหนึ่งคนแล้วคนนี้ชื่อกันนะนะและก็ได้เพื่อนร่วมโต๊ะมาอีกหนึ่งตัวดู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 มันกินสิ
อร่อยจริงๆไม่อยาก
โอเคผมกลับไปกินข้าวของผมดีกว่า
ใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้นี่มาแอบถ่ายโรคจิตว่ะ
อ่าแอบยังไงเดี๋ยวนี้มันถ่ายตรงๆเลยนะโอเคโอเคพอก่อนก่อนที่คลิปนี้จะกลายเป็นสารคดีนกคือว่าตอนนี้ผมกินข้าวมันไก่หมดแล้วแต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยอิ่มเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเรียนคาบต่อกันหลายคาบด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวผมไปเพิ่มอีกจานดีกว่า โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมถ่ายทำสารคดีนกไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมก็ได้มาทำการจัดเซตผมอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปนั่งรอเรียนอีกต้องครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยเพราะผมเรียนเก้าโมงไปรอเรียนอังกฤษกัน และก็ถึงเวลาแล้วเพราะงั้นผมก็กำลังเดินทางไปกับกลุ่มเพื่อนๆของผมนะครับ
อยู่กับปลายบุกบ้าน
นี่ก็ปักใต้ของเรานะครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ชาย
และก็ระหว่างทางผมก็เจอเพื่อนๆเพิ่มอีกนะครับ โอ้โห มากันเป็นขบวน
นี่ถ่ายอยู่เนี่ยแอบถ่ายปะเนี่ย
โอ้นี่ไม่น่าแอบอะ
ฟ้องมันฟ้องมัน
คุณจะฟ้องผมไหมครับ คุณจะฟ้องผมไหม
นี่คืออะไรถ่ายไม่ได้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างมาเรียนมหิดลเนี่ย
ใช่แล้ว
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคพวกเราต้องรีบไปก่อน
สวัสดีครับพบกับปลายบุกบ้าน นี่คือคอนเซ็ปต์รายการยังไง
ถ่ายไปเรื่อยครับ ผมขอภาษาใต้คำหนึ่งได้ไหม
อ๋อ
เอาแบบจี๊ดๆอ่ะ
เอาแบบจี๊ดๆเลยเหรอยำเม็ด
มันมันแปลว่าอะไรอะยำเม็ด
ยำเม็ดแปลว่ามันชิบหายหมดแล้วครับ
ชิบหายหมดแล้ว อ้าวแต่ นี่ก็ สรรสรรหาคอนเทนต์เหลือเกิน
เนี่ยเวลาเวลาเจอสถานการณ์ที่มันคับขัน
อ่าฮะ
ใช้ได้หมดเลย เหมือนสมมติเราเดินไปแบบ สะดุดล้มเนี่ย หล่อมยำเม็ดเลว
แล้วตกน้ำอ่ะ
อ่าตกน้ำยำเม็ดเลวอะไรประมาณนี้
อ่า
เมหรืออะไร ยำเม
ยำเม็ดเลว
เลว
ใช่ นั่นแหละ <laughs> ยำเม็ดเลว
ผมแล้วให้คุณพกขวดน้ำขวดใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าภาษาอังกฤษไปที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าผมเนี่ยตั้งใจสุดๆไปเลย จริงๆนะ
มันแปลว่า a hero sets off from home on a journey มันแปลว่า ฮีโร่เนี่ยเดินทางออกจากบ้าน นะคะไปตาม journey รางวัลที่ได้
สวย mission complete ทุกคนดูเพื่อนผมดิโอ้ไม่ตั้งใจเรียนเลยเนาะโพนี่มายังไงอ่ะนี่นี่ดูของผมดีกว่าอ่าไม่อันนี้มันตรงตามธีมนะเพราะว่าครูก็สอนเรื่อง Star Wars ไงอันนี้ก็โยดาใช่ปะล่ะเออ
เป็นตัวใหญ่ๆ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมกำลังคุยกับทุกคนผ่านโทรจิตคือว่าคาบนี้มันหมดเวลา เก้าโมงห้าสิบ ใช่ไหมซึ่งตอนนี้มัน late แล้วแล้วคาบต่อไปผมเรียน สิบโมงเช้าใช่ไหมแล้วตึกเนี้ยมันคือตึก D และอีกคาบหนึ่งของผมเรียนตึก A แปลว่าอะไรแปลว่าผมต้องรีบวิ่งไปแต่ครูยังไม่ปล่อยเลยแล้ววิชาต่อไปของผมคือ Oral Skill ซึ่งมันไม่สามารถ late เกินห้านาทีนี่มันแย่สุดๆไปเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสนะคะ I'll see you guys on this Friday uh, on this Thursday เดี๋ยวเจอกัน
ดูจากรูปสถานการณ์แล้วเต้เต้มีเวลาห้านาทีในการวิ่งไปตึก A ทันซึ่งเป็นเวลาที่ฉิวเฉียดมาก คุณสมหมายคิดว่าไงครับ
มีแค่ทางเดียว
ต้องวิ่งแล้ว ปกติคาบเรียนจะมีเวลาเพื่อให้เราเดินทางสิบนาที ซึ่งถ้าอาจารย์ปล่อย late แปลว่าเราก็ต้องเสี่ยงดวงว่าคาบต่อไปเราจะไปเรียนทันหรือไม่ถ้าไม่ทันเราก็จะต้องไปเรียนกับรุ่นน้องปีหน้าก็ได้ ซึ่งมันไม่สามารถ late เกินห้านาทีห้านาที
อย่างนี้ก็แปลว่าไม่มีอะไรมาหยุดเต้เต้ได้แล้วใช่ไหมสมปอง
ก็คาดไว้อย่างนั้นแย่แล้วทุกคนผมกินน้ำเยอะไปต้องไปเข้าน้ำก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ย
จริงดิ
ก็นะเกือบไปแล้วอะตอนนี้ผมก็ได้ถึงคาบ Oral Skill ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เอ๊ะมึงใครเนี่ยอ๋อหยอกหยอก
อ้าวนี่ก็สวยดิ
เปล่ากูจะบอกว่ามึงแต่งตัวเท่มากเลยโอเคโอเคไปเข้ารับชมบรรยากาศการเรียนกันดีกว่า
เกือบหลับแต่กลับมาได้
อ่าโอเคมั้ง
ทีหลังถ้าจะถ่ายก็ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนแล้วบอกกูด้วยถ้าจะตัดกลับมา
โอเคเพื่อนถ้างั้นก็ไปฟังพวกผมร้องเพลงกันดีกว่า
สองหนึ่งไป โซโซลาโซโดโดโด โซโซลาโซโด โด โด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 โซโดลาโซลาลาโซโซโดโด
โอเคทุกคนเราไปคาบต่อไปกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นคาบทฤษฎีดนตรีนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทฤษฎีดนตรีนั้นคืออะไร มันก็เปรียบเหมือนเลขนั่นแหละครับ แค่เป็นดนตรีแทน
ก็ประมาณนั้นนะโอเคทุกคนขออาสาสมัคร
โอ้เปิดมาก็ขออาสาสมัครเลย อย่างนี้ต้องจ้ำจี้มะเขือปอกแปะทำไปทำไมเนี่ย
ไอ้หัวเริ่มต่อมา
นั่นไงกูไม่น่าเลย
เอากี่เท้า
มีสองครับ
สอง
ใช่
สองภาษาอังกฤษ
two อ๋อ double double โทษโทษเบอร์อยู่พอดี โอเคเดี๋ยวผมไปถามข้อสงสัยอาจารย์สักข้อหนึ่งแล้วพวกเราไปกินข้าวกันดีกว่า คำตอบนั้นก็คือ E แน่นอน มีใครตกใจเสียง E บ้างไหม ก็ว่าไปนั่นไปกินข้าวกันเถอะ กลุ่มเพื่อนผมอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวตรงนั้น โอเคไปกัน สวัสดีจ้า โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้มีคนมากินข้าวเยอะมากๆเลยอะถ้าเทียบกับเมื่อเช้าอะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะรีบสั่งข้าวเราไปนั่งกินกัน ผมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวกับน้ำซุปมานะครับ ไหนวะ อ๋อ วอล์ก
สีเหลืองเปล่า มากูเขียว โอ้ชิไอ้เหี้ยกูไป ไปเยี่ยวก่อนแป๊บ
เนี่ยวงแตก
วอกวอกวอกเกือบแตก
ขอคำคมเท่ๆ
ครับแมน
เอ้
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
What's up man โอเค เราจะพักเรื่องคำคมไว้ตรงนั้น เพราะว่าตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จแล้ว เพราะงั้นพวกเราเดินทางไปเรียน Stage Music Production กันเถอะเรียนที่ Black Box นะ ซึ่งมันไกลมากเลย เพราะงั้นรับชมสิ่งที่น่าสนใจระหว่างทางกันเถอะ
แบ็คบ็อกไปทางไหนครับ
ไม่บอกไปทางนู้นครับ
แล้วเรามาทางไหนครับ
ขึ้นมาทางนี้ กูอีกแล้วเหรอเพื่อนวันนี้กูเป็นแขกรับเชิญพิเศษเหรอ
อืม special guest
Special guest What the fuck
หนูไม่ได้ไปสายนะคะ หนูรอตัวเหี้ยเดิน
ฟ้อง พี ดี พี เอ แก
เฮ้ย
พี ดี พี เอ
แต่คุณ
ได้ตังค์เท่าไหร่วะ
แต่คุณเดินเข้าไปในกล้องผมเองนะ
ได้ตังค์เท่าไหร่ดี
ยี่สิบ
เรียกผีไปเรียนไหม
อุ้ยมันถ่ายอยู่
เต็มกล้องเลย
รู้จักคนนะไม่รู้จักเหรอเพื่อนไม่รู้จักเหรอ มึงว่าใครมึงว่าใครใกล้กว่า
มันยังไม่เคยมีคนตกเนอะอยากลองเป็นคนแรกปะ
อยากลองไม่ได้มึงว่าใครใกล้กว่า
ไอไอเฮียไม่เอา
เอ็นนี่ไปละ
เฮ้ยตากล้องมันไม่เคยโดนไม่ใช่เหรอ
โดนอะไร
ก็คือตากล้องไม่เคยโดน
ไม่ตากล้องมันอยู่เหนือกฎธรรมชาติ
ลงยูทูบมึงคิดดูสวัสดีครับวันนี้ผมตกน้ำอ่ะ
<laughs>
กูเห็นชื่อกูปกคลิปกูกดเข้าไปดู
อะไรวะสวัสดีหนึ่งวันกับการตกน้ำ
ไม่มีเมีย
โอ้
อ่ะถ้ามีอยู่แล้ว
<laughs>
มีอยู่แล้วมีแล้วแกล้งได้ดิ
ไม่ตอนนี้ความรู้สึกกูเหมือนเป็นคนผ่าถั่ว
เฮ้ยมึงต้องถือธงนะเว้ย
ถือธง
ธงจีน
มึงจะไปยึดเกาะแคสรอยัล
จริงๆมันต้องมีไม้เซลฟี่ดิ
เฮ้ย
นี่ฮะ
เฮ้ย
จะชื่อป้าเหรอ
จะจะไปลิฟต์กลางหรือลิฟต์ลิฟต์หรู
ลิฟต์กลางเลย
ไปลิฟต์กลาง
กลางไปได้หลายคนไง
คนเยอะคนเยอะ
พาไปดูลิฟต์พันปี
ชื่อป้าเหรอ
ว่ามันบ้าไอ้เหี้ยมึงสัตว์
โอ้ หน้ามืดเลยกันทีเดียว
ลิฟต์กลางลิฟต์กลางแม่งอยู่ได้เป็นขนาด
เฮียคนคน นี่ที่เป็นลิฟต์ใช่ไหม
ได้โชว์คนตน
เฮ้ย ตดที่ตายเลย
อันนี้คมไม่ได้แล้ว
อันนี้คมไม่ได้ อันนี้อันนี้ไม่ควรอย่าให้มีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สอง
แล้วมีครั้งสอง
ครั้งที่สามไม่ควร ครั้งที่สี่ไม่ดีแล้ว ไม่ควรทำเลยเว้ย พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นมาจากไหน
อ้าว
ไปนู่นเดินไปคุยกับเพื่อน
เออ
อ้าว
นี่มันมาค้างชั้นที่สามวะ
เฮ้ยแสดงว่าไม่มีชั้นที่สี่ไง
ไอ้นี่มันตลกแล้วตอนนี้กังจริงเลย
ไอ้เหี้ยร้อย
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมีพัดลมไว้ทำไมวะ
ระบายอากาศออก
ที่พูดมาก็มี
โอเคโอเคตอนนี้เรากล่าวกับเยอะแล้วเรารีบเข้า black box กันดีกว่าอ๋อใช่พี่บ่าวลองอธิบายซิว่าคาบเนี้ยเราเรียนได้อะไรบ้าง
หนึ่งรอบสองนาทีเราต้องขึ้นทั้งหมดสิบรอบอ่ะสี่สิบนาที ยี่สิบรอบ
มึงขึ้นทำไมต้องยี่สิบรอบ เอาปักใต้นั่งกับกูไหม
เออได้ได้ โอ้เรียกเรียกกูซะเสียเลย
พอคอนเทนต์กูหลับไม่แน่
กูหลับแน่
กูหลับไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยวันนี้กูตื่นกูพร้อมนี่กูเอานี่มา คิดไปแล้วไม่กูกูอยากรู้ว่าถ้าแบบเมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์ใช่ไหมแล้วถ้าลิฟต์มันค้างอ่ะ มันจะเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นลิฟต์ สิบยี่สิบสี่สิบผมชอบขึ้นลิฟต์
มึงจะเรียก พี ที พี เอ กูเนี่ยมันพอห้าหมื่น
ไม่พอดิต้องเรียกเพิ่มดิ
หมายถึงกูอะไม่พอ
บอส บอสกาแฟ เราจะมาดูว่าตัวบอสจะหลับเปล่า
ไม่ไม่ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
ชอบขึ้นลิฟต์
ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ กับข้าว Stage Music Production ซึ่งก็จะสอนเกี่ยวกับการจัดการเวทีอะไรทำนองนี้นะครับ และก็ระหว่างที่ผมเรียนอยู่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันด้วย อันนี้พีคของจริงเลยล่ะ โอเค ไปดูกันเลย
ชอบขึ้นลิฟต์
ต่อเข้ามานะครับมีเรื่องอยากจะสอบถามครับเกี่ยวกับการเปิดสมุดบัญชีธนาคารกรุงเทพเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
อ่าครับ
สองพันห้าร้อย
มันมีเรื่องใหญ่กว่าการสอนหนังสือที่ศาลายาอีกเหรอครับเนี่ย
คุณได้มา ฮัลโหลครับ
มันมีเรื่องใหญ่กว่าการที่ผมนั่งนั่งสอนหนังสืออยู่ที่มหาลัยอีกเหรอครับ
ครับอ่า
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่เรื่องใหญ่อ่าครับแค่เพียงว่าคุณให้ความกรุณาสายไปนะครับอ่าทางเจ้าหน้าที่จะได้ออกหมายแค่นั้นเองครับ
ครับหมายอะไรอะครับ
อ่าคอยรับได้เลยครับหมายศาลครับเกี่ยวกับการฟอกเงินนะ
อ๋อหมายสารสารไคฟงไหมครับ
ของมันจริง
นี่มันต้องอย่างนี้ จะได้ไม่ต้องโทรมา เล่นกับมันไปเลยเราสนุกดิ
คอนเทนต์
อ่ะโอเค กลับมาเรื่องเรา
อยู่ดีคอนเทนต์ก็มาหา
เด็กปีหนึ่งเรียน
ชอบขึ้นลิฟต์
ใครจะไปคิดนะว่าอยู่ดีก็จะมีคอลเซ็นเตอร์โทรหาอาจารย์ตอนสอนอยู่อะจากผีแก่เรื่องเนี้ยสร้างตำนานอีกแล้วไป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 หาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวไปร้อง choir กันดีกว่า let's go
One two three four one two three four one two three four
สิบยี่สิบสามสิบ
ผมชอบ ผมชอบขึ้นเรือผมชอบลงเหนือ
สิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบลงใต้
เฮ้ย
กูชอบลงลิฟต์ ช่วยช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ ชอบขึ้นลิฟต์
พี่รู้ไหมมันไม่เคยมีใครตกน้ำมาก่อนนะสนใจเป็นคนแรกไหม
จริงๆมันไม่ควรมีแหละถูกแล้วคือ
ทำไมอ่ะ
คือมันถูกของมันเลยเว้ย
มันน่าตกนะ
ไม่นะ ว่าไม่นะ
เผื่อสนใจอยากเปิดมาเดิม
แต่แต่คิดว่าตรงสะพานน่ะน่าจะเคยมี
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอ
ไม่มี
เฮ้ยมันมีคนระวังขนาดนั้น
ใครมันจะตกวะ
ใครมันจะจม ไอ้เหี้ยเห็นหมาเรียกชื่อกูเฉย กูอีกแล้วเหรอ กูมีทุกทุกอริยบทเลยอ่ะเนี่ยชอบขึ้นลิฟต์
ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังกินขนมกันอยู่ ถ้ากินเสร็จแล้วเราก็จะทำการ move โดเพื่อไปเรียน choir กัน
มันเป็นคำติดประจำรุ่นแล้วเหรอ เวลาจะไปไหนมา move โด
พี่บ่าวเราต้อง move โด
เราต้อง move โดนะไป
move โดไป
จาก C ไป D แล้วนะ
เผื่อใครสงสัยว่า move โดคืออะไรก็คือมุกนักดนตรีอะนะ
เราเราอยู่ในคีย์ D ไง
อ๋อคีย์ D
เออแล้วเนี่ยเราจะไปห้องหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
ห้อง F sharp
แล้วแล้วคนดูจะเข้าใจไหม ดีเหมือนกัน ฮาเลลูยาเต็มห้องเลย
วันนี้ยุทธจานยุทธแม่งเท่ว่ะ
เสื้อแดงหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟังบรรยากาศการเรียนสักนิดหนึ่งดีกว่า
แล้ว move โด
แล้วผมก็ได้ร้อง choir จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยไหมครับพี่บ่าว
ครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยตั้มตั้ม
ตึมตึมตึมทำทำไม
เออ
นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ร้อง choir เสร็จไปที่เรียบร้อยแปลว่าตอนนี้ผมไม่มีคาบเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ เนี่ยขอภาษาใต้หนึ่งคำ
อย่าทำร้อยไอ้เบา
โอเคไป โอเคแล้วนี่ก็จะเป็น vlog หนึ่งวันของมหิดลของผมนะครับ ในเช้าวันจันทร์เอ่อยังไงดีอ่าเช้าวันจันทร์ของผมนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องหาคอนเทนต์กันเลยทีเดียว คอนเทนต์มาหาเราเต็มไปหมด ขอบคุณสำหรับการรับชม
เยี่ยมยอด
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แน่นอน เยี่ยมยอดโซเจอร์ สวัสดีครับทุกคน ถ้าใครยังดูมาถึงตอนนี้ ผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจากใจจริง แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อไปนี้คือ ตอนนี้ผมได้โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ผมได้เหยียบรั้วมหาลัยเป็นครั้งแรก และไม่ว่าพวกคุณจะมาจากที่ไหน ผมก็ยินดีที่จะต้อนรับพวกคุณเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของผม ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ทั้งความสุขและความเศร้า แล้วถ้าคุณไม่ได้ยืนเคียงข้างผมแล้ว มันไม่เป็นอะไรเลย ผมเข้าใจได้ ไม่งั้นเด็กน้อยคนนี้ก็จะไม่รู้เลยว่าการจากลานั้นมันเจ็บปวดแค่ไหน และสุดท้ายนี้ ผมขอให้ขอให้ชีวิตทุกคนมีแต่ความสุขในทางที่ตัวเองเลือกด้วยเธอ โชคดีนะ